จันทิมสสูตร ว่าด้วยจันทิมสเทพบุตร เก้าสิบสอง เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ครั้นเมื่อราตรีผ่านไป จันทิมสเทพบุตรมีวรรณะงดงามยิ่งนัก เปล่งรัศมีให้สว่างทั่วพระเชตวัน เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วยืนอยู่ณที่สมควร ได้กล่าวคาถานี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคว่า ชนเหล่าใดบรรลุฌาน มีจิตเป็นหนึ่งผุดขึ้น มีปัญญา มีสติ ชนเหล่านั้นจักถึงความสวัสดี ดุจเนื้อทรายในซอกเขาที่ปราศจากริ้นและยุงฉะนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ชนเหล่าใดบรรลุฌาน ไม่ประมาท ละกิเลสได้ ชนเหล่านั้นจักถึงฝั่ง ดุจปลาทำลายข่ายได้แล้วว่ายไปฉะนั้น จันทิมัสสูตรที่หนึ่งจบ